ສະບາຍດີ LT Vision ตำรวจหงสาจับยาบ้าล็อตใหญ่เกือบ 1 ตัน ตำรวจลาวได้จับยาเสพติดล็อตใหญ่ได้อีกครั้งครับขณะขนส่งลำเลียงตามชายแดนลงมาผ่านทางเมืองหงสาแขวงไสยบุรีได้ของกลางเป็นยาบ้าหนักทั้งหมด 952 กิโลกรัมและยาไอซ์อีกครึ่งตัน โดยเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาครับท่านพันโททองไหลเพชรดาวงศ์หัวหน้ากองบัญชาการป้องกันความสงบเมืองหงสาแขวงไสยบุรีได้เปิดเผยครับว่าการจับกุมยาเสพติดครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นในเมืองหงสาระหว่างวันที่ 11-12 เมษายนที่ผ่านมาได้ของกลางเป็นยาบ้าได้น้ำหนักรวม 952 กิโลกรัมยาไอซ์ 534 กิโลกรัมรถยนต์ 2 คันโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องและได้ผู้ต้องหา 1 คนโดยเมื่อวันที่ 11 เมษายนเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานครับว่าขบวนการค้ายาเสพติดจะขนส่งผ่านพื้นที่เมืองหงสาจึงวางแผนสกัดกระทั่งเวลา 12 นาฬิกาพบรถกระบะโตโยต้าวีโก้ทะเบียน 5869 กำแพงนครตรงกับที่ได้รับรายงานจึงเข้าจับกุมตรวจค้นภายในรถพบยาบ้า 1,690 มัดน้ำหนักรวม 380 กิโลกรัมยาไอซ์ 531 ห่อน้ำหนักรวม 534 กิโลกรัมโทรศัพท์มือถืออีก 2 เครื่องมีผู้ต้องหาถูกจับ 1 รายชื่อท้าวสีแพงลียงว่างเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนบ้านอยู่เมืองรองแขวงหลวงน้ำทาจากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพและให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการด้วยอีกจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ได้วางแผนจับกุมผู้ร่วมขบวนการที่เหลือโดยในเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 12 เมษายนพบรถกระบะโตโยต้ารีโวไม่ติดป้ายทะเบียนจอดแอบอยู่ริมข้างทางในเขตบ้านภูแล้งกลางเมืองหงสาตรวจสอบพื้นที่โดยรอบพบรอยเท้ากลุ่มคนหลบหนีเข้าไปในป่าจึงค้นภายในรถพบยาบ้าอีก 21 ห่อน้ำหนักรวม 572 กิโลกรัมเมื่อตรวจบริเวณใกล้เคียงตัวรถพบป้ายทะเบียนที่ถูกถอดออกและโยนทิ้งไว้เป็นเลขทะเบียน 6328 กำแพงนครเจ้าหน้าที่จึงได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อสืบสวนสอบสวนว่าผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดมีใครอีกต่อไป เมืองหงสาอยู่ห่างจากชายแดนไทยที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านประมาณ 35 กิโลเมตรเป็นที่ตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนหงสาของบริษัทหงสาพาวเวอร์ที่มีกำลังการผลิตติดตั้งสูงสุดของลาวขณะที่ไซยบุรีเป็นแขวงทางทิศตะวันตกของลาวอยู่ทางใต้ของแขวงบ่อแก้วตามแนวชายแดนฝั่งตะวันตกของลาวตั้งแต่แขวงหลวงน้ำทาลงมามีเส้นทางคมนาคมที่ขนานไปกับชายแดนตั้งแต่เมืองรองเมืองเซียงกกที่อยู่ริมแม่น้ำโขงผ่านสามเหลี่ยมทองคำที่เมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วต่อมายังเมืองห้วยทรายเข้าพื้นที่ไซยบุรีที่เมืองเงินผ่านเมืองหงสาเมืองไซยบุรีเมืองปากลายลงไปจนถึงเมืองแก่นท้าวตรงข้ามอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยตลอดแนวเส้นทางเหล่านี้ยังมีจุดเชื่อมต่อที่สามารถเดินทางไปยังเมืองหลักอีกหลายแห่งของลาวเช่นเมืองไซแขวงอุดมไซ เมืองหลวงพระบางกระทั่งถึงนครหลวงเวียงจันทร์ และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี